เอาร้องแม่ร้องแม่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยัง ยังเอาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้น้องมาถึงนี่ก่อน เอาเลยเอาเลย
หัวใจ ให้กันเอาไว้ก่อน ที่เราจะต้องห่างเหินไป
เดินเดินไป
เมื่อว่าเราลำบากอยู่หนใด หัวใจก็ยังมีคน ดูแล อาจจะมีบางคราวเราพบใครใหม่เกิดมันไว้ไปตามภาษาคนไกลกัน แต่เรายังมีใจ กันไว้ไม่หวาดหวั่นจะไม่เหลือดวงใจที่คิดเพื่อใคร สิ่งที่ฉันต้องการ
เนี่ยมายืนบัง
ให้เราคอยดูเสมอ หากเราเพ้อลืมไปแล้วดวงใจจะหาย
พี่พี่เรียมไปเรียกน้องมาอีกรอบนึงเรียกน้องมาอีกรอบนึง
และรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ ฝากหัวใจ ให้กันเอาไว้ก่อน ที่เราจะต้องห่างเหินไป เพื่อว่าเรา ลำบากอยู่หนใด หัวใจก็ยังมีคนดูแล อาจจะมีบางคราวเราพบใครใหม่เกิดมันไว้ไปตามภาษาคนไกลกัน แต่เรายังมีใจ กันไว้ไม่หวาดหวั่นจะไม่เหลือดวงใจที่คิดเพื่อใคร สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ ให้เราคอยดูเสมอหากเราเผลอลืมไปแล้วดวงใจจะหาย มันคอยดูแล และรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ
รักไทย
รักเน็ต
รักไทย
รักเน็ต
รักไทย
รักเน็ต
เย้
รักเน็ต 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 ไม่เน็ต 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 ใครใช้ของน้องให้เลยนะ
แมมอยู่กับแม่วิ่งไปก่อนวิ่งไม่ถนัด
ข้ามกูหมดอ่ะอุตส่าห์ซักมา หน้าเละเลยเห็นไหม
จะให้ของให้เลยนะครับ
ไป เน็ต ไปเน็ต
ได้ไหม
รักษาดวงใจ ไปซับหน้ามาทุกคนทำให้เนหน้าเลอะ
รู้นะคะ
ฝากความใจไหม
ตลอดเลย
พี่นี่ก็มาจากชุมพรเอาไว้
โอ๊ยขอโทษครับ
พี่ก็มาจากชุมพร
ก่อนนะ ก่อนหน่อย เขามาจากชุมพรนะไม่ใช่ ชุมพรเลยนะ
พ่ออยู่ในรถป่านอนเปิดแอร์
อ๋อ
แล้วนี่คุณนี่ มามามา เต้นี่มาจากนครพนมเต้เต้ถามหาพ่อเลย นี่มาจาก
บอกพ่อปลดล็อกรถก่อน
คุณลัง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 แม่อยู่ข้างหลัง แป๊บนึงนะ โอเคค่ะตายเดิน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  พี่แปมมาพี่แปม
ไปเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อะไรเขาถ่ายรูปกับเขาก่อน
แล้วดวงใจจะหาย มันคอยดูแล และรักษาดวงใจ ไป ไป
รักเนท รักเนท
อ่ะคนละรูปนะครับเพราะว่าอีก
ลืมหอม ใจ ให้กัน
เอาไว้
ต่อ ที่เรา
เนี่ยกล้องนี่เหรอ หนึ่งสอง โอเคจ้าคนละรูปนะครับ คนละรูปนะครับคนละรูป
ไม่เป็นตามภาษาคนใจกัน
ไงอยากได้ไหม
เรายังมีใจ กันไว้ไม่หวาดหวั่นจะไม่เหลือดวงใจที่คิดเผื่อใคร
สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ
ให้เราคอยดูเสมอหากเราพาลืมไปแล้วดวงใจจะหาย
คอยดูแล และรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ
กลายเป็นล็อก
คนละรูปนะครับคนละรูปถ่ายแล้ว
ปากอะไรปากแล้วเนี่ย ปากไม่มานะ